ภาพล่าสุด เปิ้ล นาตาชา คอฟแมน อดีตนางเอกดัง หลังผันตัวเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว หากย้อนกลับไปในอดีต เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักและจำชื่อนางเอกคนนี้ได้ สำหรับเปิ้ล นาตาชา คอฟแมน ที่ปัจจุบันหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปเป็นกรรมการในสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยแล้ว เจ้าของกิจการร้านสารธรรม และล่าสุดได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเอร็ดอร่อยกับเพื่อนๆ แต่แม้ว่างานจะหนักแค่ไหน เธอก็ยังมีกำลังใจรออยู่ที่บ้านเสมอ ทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดภาพล่าสุดของเธอ ที่ต้องบอกเลยว่าผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังสวยไม่ส่าง โดยเปิ้ลนาตาชามีชื่อจริงว่า อัญชนากาลโชติ ผลงานการแสดงของเธอที่ผ่านมาที่แฟนๆจำได้ดีนั่นคือ พรุ่งนี้ฉันจะรักคุณ 2542 หัวใจลายคราม 2537 และเราสอง 2531 ซึ่งเราสองนั้นเป็นผลงานเรื่องแรกของเธอที่ได้เล่าว่าถูกชวนมาเล่นโดยเป็นการแสดงแรกที่ใช้ชื่อตัวละครจริงๆของผู้เล่นเลย และในเรื่องเธอต้องบินไปถ่ายทำจริงถึงที่อังกฤษกับทีมนักแสดงด้วยกัน โดยทั้งนี้ในเรื่องเธอเองเล่นเป็นแฟนสาวของพีททองเจือ ที่ในเรื่องเป็นคนเกเร ที่สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องแยกทางกัน และฝ่ายหญิงก็พบรักใหม่นั่นเอง ซึ่งเราสอง 2531 เป็นเรื่องราวของพีทกับเปิ้ล คู่รักที่มีนิสัยตรงข้ามกัน ในขณะที่พีทเป็นหนุ่มหล่อฐานะร่ำรวยและเจ้าชู้ แต่เปิ้ลกลับเป็นหญิงสาวที่เรียบร้อยและตั้งใจเรียน วันหนึ่ง ความรักของทั้งสองก็เกิดคำถาม เมื่อเปิ้ลได้พบกับท็อป หนุ่มบ้านนอกที่ทำงานส่งตัวเองมาเรียนต่อที่สกอตแลนด์ และตกหลุมรักเปิ้ลทันทีเมื่อแรกพบ ความเอาใจใส่ของท็อปที่ต่างจากพีทได้ทำให้จิตใจเปิ้ลเริ่มจะสั่นคลอน พีทหนุ่มหล่อฐานะร่ำรวย นิสัยเจ้าชู้ แต่ไม่ตั้งใจเรียน เอาแต่เที่ยวเตะ ส่วนเปิ้ลแฟนสาวพีทหญิงสาวท่าทางเรียบร้อยตั้งใจเรียน มีเพื่อนร่วมหอพักเดียวกันคือท็อป หนุ่มบ้านนอกที่ดิ้นรนมาทำงานส่งตัวเองเรียนต่อปริญญาโทที่สกอตแลนด์ หลังจากที่ท็อปได้พบกับเปิ้ลครั้งแรก ก็ตกหลุมรักทันที พยายามเอาใจใส่ดูแลใกล้ชิด จนจิตใจเปิ้ลเริ่มจะสั่นคลอน และพีทก็เริ่มไม่ค่อยพอใจความสัมพันธ์ของทั้งสอง ทั้งนี้เปิ้ลเองได้มีโอกาสเผยถึงสุนัขที่เลี้ยงไว้ถึง 8 ตัว โดยเล่าว่าตอนนี้เลี้ยงพุดเดิ้ลทั้งหมด 8 ตัวได้แก่ ไข่ตุ๋น แดฟนี่ ไข่ดาว ไข่เค็ม ไข่หวาน ไข่ต้ม บะหมี่ และตุ๊บตับ ชอบตั้งชื่อแบบไทยๆ เริ่มแรกได้ไข่ตุ๋นมาตัวเดียว ตอนหลังมีคนให้แดฟนี่มา ได้ผสมพันธุ์กันจนเกิดเป็นครอบครัวพุดเดิ้ลขนาดใหญ่ แต่บางส่วนก็ให้คนอื่นไปเลี้ยงบ้าง หรือบางตัวก็ตายไปบ้าง ทั้งนี้หากใครคิดถึงเธอก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ที่ Facebook Fanpage และเฟซส่วนตัวของเธอกันได้เลยค่ะ บอกได้เลยว่ายังสวยสุขภาพดีมาก